เย้ มันลอกคราบสำเร็จแล้ว ฮะ เอ้า มีตัวเล็กมาด้วย สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ การเลี้ยงกุ้งก้ามกราม วันที่ เก้าสิบ แล้ว นะ วันนี้ก็ครบตามกำหนดที่เราบอกจะเลี้ยงกุ้ง เก้าสิบ วัน ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้าสิบ นะครับ กุ้งก็ตัวใหญ่ขึ้นมากแล้วนะครับผม ก็ถ้าดูเทียบกับในตลาดที่เขาขายกันก็ น่าจะอยู่ไซส์ ไซส์เล็กนะครับ ที่เขาขาย แต่ก็เป็นกุ้งที่น่าจะกินได้แล้วล่ะ แต่เราก็คงจะยัง ไม่กินมันเนาะ เพราะเราไว้จะกินปีใหม่ ก็ดีนะครับ เลี้ยงกุ้งก้ามกรามอย่างเงี้ย เป็นสัตว์เลี้ยงด้วย แล้วก็เป็นอาหารด้วย เขาเลี้ยงได้สองอย่างเลยทีเดียว เงอะเงอะเงอะเนาะ นี่นี่นี่ มาหาแต่เช้าเลยนะ ไอ้นี่ก็คือ กุ้งหน้าบากของเราตัวที่ท้องตัวแรกๆเลย ณ ปัจจุบันนี้นะครับ คือมันไม่มีแล้ว ไข่มันไม่อยู่แล้ว แล้วก็ เคยดูในรายการทีวีหลายรายการนะ เขาไปสัมภาษณ์คนเลี้ยงกุ้งในบ่อเนี่ย เขาบอกถ้าเกิด กุ้งท้องเนี่ย จะไม่ลอกคราบต่อ ก็คือมันจะหยุดโตแล้ว เราก็คิดว่าแบบนั้นเนาะ แต่มาดูอาการของมันนะเหมือน มันขามันจะงอกนะนั่นน่ะ เห็นไหม เห็นติ่งเล็กๆไหม คิดว่ามันจะงอกขาใหม่นะ เพราะฉะนั้นถ้ามันงอกขาใหม่ก็แสดงว่ามันกำลังจะลอกคราบต่อ แสดงว่ามันก็ยังน่าจะโตได้ต่อนะ เราก็มาเฝ้าดูและติดตามมัน ต่อไปร่วมกันดีกว่านะ ว่ามันจะ ได้ลอกคราบได้โตขึ้นไหมนะ โอเค เช้านี้เราก็ มาให้อาหารกันดีกว่า แต่นี่นี่ดูตัวนี้ โอ้โห ดูไข่มันสิ สีส้มเลยนะ เห็นปะ เห็นไหม อือหือ เต็มท้องเลยอะ ไข่มัน โอ้ดูดูดูมันกระพือแต่ละทีนะ ดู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  อึ๊บ อยู่กันดีทุกตัวนะ นี่ยังไม่มีใครถูกกินนะ นี่นี่ไอ้ก้ามกุดของเรา นะเดี๋ยวถ้าลอกคราบวันนี้ก็คงจะได้ที่หนีบกลับมาแล้วล่ะ นะ ไม่หือไม่อือเลยนะเนี่ยฮะ แต่เหมือน มันน่าจะลอกคราบหรือเปล่าเนาะ มีขาเล็กๆจะงอกใหม่ ข้างหลัง ข้างหลังมันเปิด นะ หลังเปิดมีขางอกใหม่ หางกุดนี่ ไอตัวที่มันเคยหางกุดมันก็จะหางกุดของมันไปตลอดเนาะ แม้จะมีหางงอกใหม่แล้วก็ตามเนาะ แขนขาก็น้อยหางก็ กุด กำลังจะลอกคราบอีกแล้วเห็นไหมมีแขนอ่อนๆงอกมาเต็มเลยฮะ เออไปซ่อนๆไว้นะเดี๋ยวฉันต้องลงไปทำอย่างอื่นก่อน ก็ขอให้รอดปลอดภัยแล้วกันเป็นกำลังใจให้ เราจะไปทำภารกิจอื่นนะครับ เราก็เลย เอาเนี่ยมาให้มันอยู่ไปก่อนนะขอให้ลอกคราบแล้วรอดกันแล้วกัน โชคดี กลับมาจากภารกิจก็ขึ้นมาดูกุ้งเราที่เราช่วย เอามันใส่ไปในตะกร้า ผลที่ออกมาเป็นยังไงบ้างดูกัน เย่มันลอกคราบสำเร็จแล้ว ฮะ เอ้ามีตัวเล็กมาด้วย โอ้ยกุ้งฝอยมาอยู่ได้ไงเนี่ยทั้งสองตัว เออลอกคราบได้แล้วสำเร็จ แข็งยังขอโทษนะ ขอดูหน่อยขอดูตัวหน่อยเดียวเองนะ อ่ะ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  จะดูตัวไม่ยอมเลยจะจับตัวมันดูว่ามันแข็งหรือเปล่า อืมกระดอง โอ้ยังนิ่มๆอยู่ให้มันอยู่ในนี้ไปก่อน ดูดิดิมีกล้ามแล้วอ่ะดูดิ มีกล้ามด้วยขาก็มีแล้วเออ อยู่ในนี้ไปอีกสักพักหนึ่งนะ อะไรนี่มายุ่งอะไรเนี่ยฮะ ฮะ เออยุ่งเลยเขาไอ้ตัวเล็ก นี่นะครับกล้ามมัน ไอ้คราบมันคราบมันไม่ใช่กล้าม คราบมัน เห็นไหม หางขาด มีเดือยหนึ่งแล้วเห็นไหมออกมาแล้วนี่เห็นนะ แขนเขินก็ไม่มีนี่เห็นไหม เห็นไหม แขนขาก็แทบจะไม่มีเลยเนี่ย งอกมาหมดแล้วโอเค โชคดีไปโอ้ยเศษอาหารเหลือเต็มเลย เดี๋ยวต้องมาดูดต้องมาดูด เอออยู่ไปสักพักหนึ่ง